เปิดโพสต์ล่าสุดเบลล่า ราณี เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่หลายๆคนกำลังพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในตอนนี้ เป็นเรื่องราวของดารานักแสดงคนดังเบลล่า ราณี และนางเอกสาวคนสวย แต้วณฐพร หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณี แคมเปน ที่มีผลงานการแสดงให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เสมอ รวมถึงพรีเซนเตอร์หลายตัวที่เข้ามาไม่หยุด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีกระแสเกี่ยวกับเบลล่าทั่วโลกโซเชียล รวมถึงคลิปถูกแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก หลังได้มีชาวเน็ตได้เผยคลิปวินาทีที่เบลล่าดึงรางวัลออกจากมือแต้วณฐพร ซึ่งเบลล่าทั้งถือดอกไม้ รับมอบรางวัล และพูดขอบคุณอยู่คนเดียวทั้งๆที่ทั้งแต้วและเจมส์ก็อยู่บนเวทีนั้นด้วย ซึ่งโซเชียลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคลิปนี้แย่งซีนกันชัดๆ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสโจมตีเบลล่ามากมาย แต่ก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างใดยังคงทำงานและใช้ชีวิตทั่วไปปกติ ล่าสุดเบลล่าได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวที่แจกความสดใสให้กับแฟนคลับที่ต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมาก โดยเฉพาะรูปสุดท้ายที่ยิ้มหวานจนเห็นฟัน ทำเอาต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยสดใสมาก